เดี๋ยวจะพามาลบ พวกคลิปวิดีโอมีปัญหานะครับ เรามาที่เพจหรือมาที่ Facebook เรานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดที่มากดตรงขีด 3 ขีดนี่นะครับ พอกดเสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ มาที่ มันปกติมันจะเป็นตรงนี้นะครับ พอเลื่อนมามันจะมีความช่วยเหลือและการสนับสนุน แล้วก็การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้เราเลือกตัวแรกเลยนะครับ แล้วก็ กล่องข้อความ การสนับสนุนนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นมันก็จะรายงานว่า เกี่ยวกับผู้อื่น ในการอัปเดตพวกนั้นไม่มีปัญหาหรอก แต่ตัวนี้การแจ้งเตือนของคุณนี่แหละ ตัวนี้แหละตัวมีปัญหานะครับ มันจะแจ้งเตือนว่าเรามีอะไรบ้างที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยลองกดเข้ามาตรงนี้นะ วงจรผสมไฟกิจดูเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นลองเปิดดู
สวัสดีครับ พบกันอีก
มันมีเกี่ยวกับดนตรีนะเขาก็จะบอกเรานะลองกด ดูรายละเอียดนะฮะ ดูรายละเอียดไปปุ๊บ มันจะบอกว่ามีลิขสิทธิ์เกี่ยวกับ ดนตรีเห็นไหมฮะ ดำเนินการ นี่มันจะบอกเลยว่าเนื้อหาตัวนี้เกี่ยวกับเพลงอะไรอะไรยังไง มันจะบอกหมดเลย เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ลบคลิปเลยนะครับ กดดำเนินการต่อ แล้วทีนี้มันบอกว่า ยอมรับการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้ายอมรับตรงนี้ก็คือมันจะแบ่งรายได้ หรือ ส่ง ข้อโต้แย้ง เราไม่ส่งครับ เรามาบอกว่าลบวิดีโอนะครับ กดว่าลบวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ มันจะได้เคลียร์นะครับ คลิปไหนที่มีปัญหาลบทิ้งไปหมดเลยนะครับ ดำเนินการต่อนะครับ มันก็บอกว่า คุณต้องการที่จะลบวิดีโอใช่ไหมแล้วก็กดตกลงเลยนะครับ กดลบวิดีโอนะครับ พอลบเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เหลือ4ใช่ไหมคอยดูนะครับ จาก4มาปุ๊บ เรากด ตรง3ขีดใหม่ แล้วก็มากดที่กล่องข้อความสนับสนุนนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราลบออกไปนะครับ บางทีถ้ามันลบแล้วมันไม่หายแล้วก็กด refresh นะครับผม ของผมจะมีอยู่หลายตัวนะ เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ เนี่ย ถ้ามีปัญหาอยู่ให้ลบให้หมดเลยนะครับ ลบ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 ให้หมดเลย ถ้ามันมีปัญหา ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเพลงเหมือนกัน ละเมิดลิขสิทธิ์ เนื้อหาอ๋ออาจจะเป็นเพลงหรือเป็นอันนี้น่าจะเป็นห่านเป็นสัตว์นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง เขาก็คิดว่า เป็นห้ามขายสัตว์ห้ามอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดำเนินการต่อแล้วก็บอกว่าลบนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ดำเนินการลบออกนะครับ ลบวิดีโอนะครับ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอเราทำอย่างนี้พยายามกดสไลด์ลงนะครับ กดสไลด์ลงสมมติว่าเรากดสามเหลี่ยมกดสไลด์ลงนะครับ กดสไลด์ลงให้มัน refresh นะครับ กดสไลด์อย่างเงี้ย เนี่ยกดปุ๊บกดสไลด์อย่างเงี้ยให้มัน refresh สไลด์หน้าจอลง นะครับ จากนั้นก็ลองไปดูใหม่ดูนะครับ กดใหม่ดู เลื่อนลงมาดูนะครับกล่องข้อความสนับสนุน เนี่ยเหลือ3แล้วเห็นไหมครับตอนนั้นเหลือ4นะครับ ถ้าเราต้องอันนี้เราต้องกดสไลด์หน้าจอลงมันก็จะหายไปนะครับถ้าเราไม่สไลด์สิ่งที่เราลบออกไปมันก็ยังไม่เคลียร์ให้เรานะครับ นะ เนี่ย ของผมมันมีหลายตัวเนี่ยที่มันบอกว่าเหลือตัวนี้ก็คือที่ผมจะไม่กดเข้าไปเนี่ย3อันเนี่ย1 2แล้วก็มาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง1 2นี่3ตัวนี้นะครับเนี่ยที่มันมีจุดน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยที่ผมยังไม่ลบออกไป เดี๋ยวผมจะพยายามลบให้หมดนะครับผม ก็ทำประมาณนี้นะครับ ทำตามประมาณนี้ลองกดเข้าไปตรงนี้ดูนะ นี่มันก็บอกว่า มีการผิดอะไรอะไรมันก็จะบอกเข้าไป มันก็จะบอกให้เราเข้าไปลบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม พยายามเข้าไปลบให้มันนะครับ เนี่ยตัวนี้เกี่ยวกับ นี่ ก็เพลงเหมือนกัน
ลองเปิด
เพลงเหมือนกัน
ปิดประตูดิ
กดดำเนินการต่อเลยแล้วก็ลบออกไปเลยนะครับ ลบทิ้งให้หมดเลยนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับผม
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับทุกท่าน สวัสดีครับ